สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและคลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้นะครับผมไปเจอเทคนิคสุดเฟี้ยวที่จะทำให้ทุกครั้งที่เราโยนเหรียญลงพื้นเนี่ยสามารถตั้งในรูปแบบนี้ได้ครับเฮ้ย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 จริงเหรอถ้าทำได้จริงนี่ Amazing มากเลยนะครับ ฮ่าฮ่า Infinity คือเข้าใจใช่ไหมครับปกติเวลาเราปล่อยเหรียญลงพื้นนะพอปล่อยปึ้งอ่ะมันก็จะนอนราบอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ trick ที่ผมเจอมาจาก TikTok ครับมันจะทำให้ทุกครั้งที่เราปล่อยลงตั้งแบบนี้ตลอดเวลาเลยครับเฮ้ยรู้สึกขนลุกอีกแล้วอะอย่างเงี้ยทำไมเหรอปวดขี้ มุกอย่างนี้ไม่น่าเล่นเลยเออผ่านผ่านไปผ่านไปเรามาดูวิดีโอจาก TikTok กันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเขาทำยังไงครับอ่ะนี่ครับก็แค่อิฐเฉยๆครับอันเดียวครับปล่อยลงอิฐเฉยๆแค่นั้นจบเลยครับแสดงว่ามีความลับอยู่ที่อิฐแน่เลยครับนี่แค่นี้ครับจบเลยครับเราวนไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเห็นไหมครับมีแค่นี้เลยครับง่ายๆแค่เราปล่อยเหรียญลงบนก้อนอิฐเท่านั้นครับจบเลยครับเหรียญจะตั้งแบบนั้นเลยเฮ้ยจะว่าน่าสนใจมากครับตรงนี้ถ้าเกิดมันจะเป็นความจริงได้นะผมว่าน่าจะเกิดจากหน้าผิวสัมผัสของอิฐไหมบางทีมันไม่ได้เรียบไงถ้าเป็นโต๊ะหรือเป็นพื้นบ้านมันจะเรียบตรงๆใช่ไหมครับวางเหรียญไปมันก็ยากที่จะตั้งได้อะแต่ที่อิฐเนี่ยมันจะเป็นแบบขรุขระขรุขระขรุขระมากๆอะการที่เราปล่อยเหรียญลงไปปุ๊บมันอาจจะไปลงร่องพอดีแล้วให้อยู่ได้ก็ได้นะครับน่าจะเป็นแบบนั้นนะถึงสามารถทำได้ครับแต่เราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยครับถ้าเราไม่ได้พิสูจน์ครับเราต้องมาลองพิสูจน์กันดูครับว่ามันจะทำแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับเอาเหรียญไปลงอิฐปุ๊บตั้งปั้งเลยอย่างนั้นหรือเปล่าเรามาทดลองกันดูเลยครับอ่ะมานี่ครับก็เหมือนเดิมครับผมจะทดลองกับเหรียญทุกขนาดเลยครับเพราะไม่แน่ครับบางทีลองกับเหรียญบาทอาจจะไม่ได้เหรียญสองบาทอาจจะได้อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยต้องลองหลายๆแบบหลายๆเหรียญนะครับจะได้รู้กันไปเนาะแล้วก็อิฐที่จะใช้ในวันนี้นะครับเนี่ยคือผมไม่มีอิฐก้อนใหญ่ๆนะแต่อันนี้คือเศษส่วนของอิฐที่แตกอยู่ครับผมเจอหล่นอยู่ที่บ้านใช่ครับใช่แน่นอนครับเป็นอิฐก้อนขาวๆที่ไว้สร้างบ้านนะไม่ใช่อิฐสีแดงนะครับผมมีแต่แบบนี้นะก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันแหละมันก็เป็นก้อนอิฐเหมือนกันนะครับมันแตกมาจากอิฐบล็อกแบบนี้ครับรูปนี้ครับนี่อย่างนี้นะครับอ่ะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ลองปล่อยดูเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยลงพื้นโต๊ะให้ดูก่อนถ้าปกติเราปล่อยเหรียญลงพื้นโต๊ะ เห็นไหมยังไงก็นอนครับปล่อยยังไงก็นอน เห็นไหมนอนหมด ไม่มีทางเลยมันจะตั้งได้ยังไงอะหรือว่าเราพยายามตั้งใจได้ไหมถ้าเราแบบพยายามปล่อยแบบเบาๆช้าๆก็ไม่ได้ไม่น่าจะได้ ถ้าที่ได้เหรียญสิบน่าจะพอได้เพราะมันกว้างอยู่ตรงนี้นะ อุ้ยเกือบได้แต่ก็ไม่ได้อยู่ดี นะไม่ได้เห็นไหมยังไงก็ไม่มีทางได้ครับทีนี้ครับมาลองดูครับถ้าปล่อยลงไปในอิฐจะเกิดอะไรขึ้นครับมาเริ่มจากเล็กเรียงโตนะครับเอาเหรียญสิบก่อนนะดูนะครับพอปล่อยไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อ้าวไหนไม่เห็นอยู่แบบเขาเลยหรือว่าต้องใจเย็นๆครับต้องค่อยๆปล่อยช้าๆ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเกือบเห็นไหม เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเกือบเห็นไหม ฮ่ามันช้าลงนะมันแบบนิ่งกึบหนึ่งแล้วค่อยหล่นเห็นไหมแสดงว่ามีลุ้นนะครับให้ดูอีกทีนะถ้าเป็นที่พื้นธรรมดานะ เห็นไหมคว่ำเลยครับเหมือนมันกระเด้งอ่ะแต่เนี่ยเหมือนมันไม่กระเด้งครับแสดงว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับอย่างนี้ดูดีๆนะครับจังหวะพอลงไปมันนิ่งแป๊บนึงแล้วค่อยหล่น อ่ามีลุ้นมีลุ้นผมว่าอยู่ที่จังหวะการปล่อยเราควรต้องปล่อยให้แบบนิ่งๆแบบตรงๆนะครับเนาะ อุ้ยเกือบไม่ได้เหรอต้องได้ผมว่าต้องได้ดูตรงมันน่าจะได้นะ <laughs> แต่ดูแล้วเหมือนจะได้แต่ก็ดูไม่ไม่ได้เลยครับเอาว่าเอาไปเหรียญต่อไปดีกว่านะครับอ่ะลองดูถ้าเป็นเหรียญห้านะ อุ้ยใกล้เคียงกับเหรียญเมื่อกี้เลย อืมไม่ได้ยังไม่ได้ อุ้ยเกือบเห็นไหมครับมันตั้งนิ่งแป๊บหนึ่งครับแต่ก็ร่วงอุ้ย อืมอุ้ยโอ้อืม ตาสุดท้ายใช้สมาธิมากๆค่อยๆปล่อยแบบบรรจงเบาๆช้าๆครับค่อยๆปล่อยช้าๆครับโอ้โหขนาดจะเอาไปตั้งนี่ไม่ได้เลยครับอ่ะคงไม่ได้มั้งเหรียญห้าเอาไปต่อไปคือในคลิปวิดีโอที่เราดูเมื่อกี้มันเหรียญเล็กมากน่าจะประมาณเหรียญบาทได้ไม่แน่นะครับเหรียญที่ใหญ่อาจจะยากเกินไปไม่รู้ต้องลองครับไล่มาถึงเหรียญสองบาทแล้วนะครับมาลองดูกันครับ อืมมันมีความหนืดนะพี่รู้สึกไหมเวลาพอมันลงไปปุ๊บมันไม่ลงทันทีเลยเหมือนเงี้ยเงี้ยอย่างเงี้ยมันเด้งเหมือนมันรีบกระเด้งกลับเลยแต่เนี้ยมันไม่ลงทันทีครับมันแบบหนืดจึ๊กนิดนึงประมาณนั้นนะ อุ้ยเกือบเห็นไหมเมื่อกี้โอ้ดูภาพช้าอีกทีครับ โอ้ยเห็นไหมมันตั้งแบบช่วงเวลาแป๊บหนึ่งอ่ะเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วแสดงว่าใกล้เคียงนะครับ ไม่ได้ครับสงสัยก็ไม่ได้นะอ่ะต่อไปเหรียญสุดท้ายเหรียญความหวังของเราเลยครับในเหรียญบาทตัวนี้ครับเราลองมาดูกันครับว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะครับมาดูนะครับกับเหรียญบาทตัวนี้นะ เอ้ยไปเอ้ยโอ้ เฮ้ยได้จริงครับเห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยเหรียญบาททำได้ครับโอ้เอาอีกรอบเอาอีกรอบอีกรอบถ้ามันทำอีกรอบได้แปลว่าแน่นอนครับอ่ะดูนะครับ อ่าดูดิแต่แบบเอียงๆอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยถ้าไปโดนมาคว่ำแน่เลยนะครับดูอ๋อเนี่ยคว่ำเลยครับอืมมันดูได้แป๊บเดียวครับเฮ้ยทำไมอะครับพอเหรียญบาทแล้วมันมีเกิดอะไรขึ้นครับทำไมมันถึงสามารถทำได้อย่างนี้ครับอ่ะลองดูอีกที โอ้ดูดิ เนี่ยแต่แบบมันจะอยู่ได้นานไหมถ้าเราแบบเนี่ยผมไม่กล้าพูดแรงเลยถ้าพูดแรงๆมันจะแบบเอ้าเนี่ยเห็นไหมครับอืมเรียกว่าแบบมันอยู่ได้แต่ไม่มั่นคงหรอครับเออน่าแปลกมากครับอ่ะลองดูอีกครั้งครั้งสุดท้ายนะถ้าครั้งนี้ได้แปลว่าแน่นอนของแท้แน่นอนของจริงครับ เฮ้ยโอ้โหเอียงด้วยอ่ะอ๋อ มันก็ค้างอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยไม่น่าเชื่อครับมันได้จริงๆครับแบบเฮ้ยคือจากที่ดูเนี่ยมันก็แบบเอียงมากๆนะมันก็ไม่น่าจะแบบทำไมมันถึงสามารถอยู่ติดได้ครับแบบงงมากเลยอะใช่ไหมเอาเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะขึ้นมาดิเฮ้ยลงไปทำไมขึ้นมาตากล้องขึ้น อะไรอะไรเล่า
มือเป็นไรอะมือเป็นไร
อะไร อะไร
มือเป็นไร
มืออ๋อมือเป็นอวัยวะนี่มีสองข้างอ่าอ่าเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบอ่านี่อ่ะนี่นะดูนะครับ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 
อ่ะดูไปพร้อม
อ่าดูดิเหรียญติดดิขยับได้ด้วยดูครับโอ้โห it's amazing โอ้โห บอกก็ได้ <laughs> จริงๆแล้วมันเป็นแม่เหล็กครับเป็นแม่เหล็กแรงสูงครับโอ้โหมันมันมันเป็น trick หลอกเฉยๆอ่ะดูนี่นี่นี่ดูที่เหรียญนี่ โอ้นะโอ้ นี่แหละวิดีโอจาก Tiktok ครับ เหรียญจงตั้งขึ้นเนี่ย และลงไปว้าว <laughs> ต่อไปเรียกผมว่าซี้จอมขมังเวทนะครับ <laughs> ความลับแตกจนได้ครับนั่นแหละครับจริงๆแล้วมันมีแม่เหล็กแรงสูงคอยดูดอยู่ด้านล่างนี่เองครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงต้องใช้อิฐก้อนเล็กๆอย่างนี้ครับถามว่าอิฐก้อนใหญ่ๆมีไหมจริงๆมีครับนี่เป็นอิฐก้อนอย่างนี้เลยมีครับแต่คือผมทดลองอยู่แล้วมันไม่ได้ครับแรงดูดมันไม่ถึงครับมันสูงมากเกินครับผมเลยต้องไปกระแทกมันให้แตกเป็นก้อนเล็กๆแค่นี้จะได้ทำได้ไงครับ นี่แหละครับวิธีแห่ง Tiktok ครับมันเป็นแบบนี้นี่เองครับโอ้โห วิดีโอนี้บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครดูไม่จบดูมาไม่ถึงตอนที่ผมเฉลยนี้ก็จะไปพูดต่อกันแล้วเรียบร้อยว่าเฮ้ยทำได้จริงเว้ยแบบนี้นะครับซึ่งเนี่ยผมไม่ได้ fake ไม่ได้หลอกให้เชื่ออะไรทั้งสิ้นครับแต่จะทำให้ดูครับว่าเขาใช้วิธีไหนครับถ้าใครดูไม่จบไปบอกต่อก็เรียบร้อยครับนี่แหละมันคือเหตุผลว่าทำไมเวลาดูวิดีโออะไรก็ตามต้องดูให้จบครับเพราะตอนจบมันอาจจะเกิดการหักมุมได้ทุกเมื่ออย่างเช่นอย่างนี้ยังไงนะครับ <laughs> แต่ถ้าเกิดอะไรแบบจริงๆนะยังไงก็ไม่ได้ครับมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วครับปล่อยลงไปมันมีแรงสะท้อนกลับครับยังไงมันก็จะต้องเด้งออกไม่ซ้ายหรือขวาครับต่อให้เราแบบวางตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆนะครับแต่ถ้ามันเป็นพื้นเรียบจริงๆมันก็อยู่ยากครับนอกจากว่าพื้นเป็นรูร่องเท่าเหรียญพอดีอ่ะพอลงไปจึ๊กก็ติดอะไรประมาณเนี้ยต้องอย่างเงี้ยถึงได้ครับซึ่งมันโอกาสมันก็เป็นไปไม่ได้เลยจะทำได้ทางเดียวก็คือต้องเอาเหรียญขูดก่อนเนี่ยขูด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 จนเป็นร่องอ่ะแล้วเราปล่อยแบบ perfect จริงๆอ่ะแป้งลงไปถึงจะได้อย่างนั้นนะครับจากนั้นก็ดูเป็นความพยายามตั้งใจเหมือนเป็นการแบบเตรียมของไว้ก่อนอยู่ดีนะครับสำหรับวิดีโอที่เราดูใน Tiktok เมื่อกี้นี่เลยครับแม่เหล็กอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเฮ้ยคิดเองหรือเปล่าพอดีว่าทำไม่ได้แบบเขาจริงก็เลยแกล้งมาบอกว่าเป็นแม่เหล็กอะเซ่ความจริงมันทำได้อะไรอย่างนี้ครับอ่ะผมมีวิดีโอเฉลยครับในวิดีโอของเขาเนี่ยนะครับตอนท้ายเขาบอกวิธีทำอยู่ครับไปดูครับ เห็นไงทีนี้ก็ไม่ต้องมาเถียงกันแล้วนะครับว่าเขาทำได้จริงครับพี่ทำผิดวิธีไม่ต้องแล้วนะครับนี่เขาเฉลยไว้แล้วครับว่าใช้วิธีนี้นะครับและที่มันสามารถทำได้แค่เหรียญบาทอย่างเดียวเพราะตรงนี้ครับมาดูครับนี่ครับผมจะให้ดูนะครับว่าไม่ใช่ทุกเหรียญที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ครับที่เหรียญอื่นผมไม่สามารถทำได้เพราะมันดูดไม่ติดไงดู เหรียญสิบดูไม่ติดเหรียญห้า ดูไม่ติดเหรียญสองบาทดูไม่ติดสุด อ๋อเหรียญหนึ่งยังยังไม่ทำไปถึงเลยเนี่ยคือมันแรงสูงมากจริงแม่เหล็กครับ เอาติดเลย <laughs> คือเหรียญหนึ่งมันดูดติดไงครับมันก็เลยสามารถเล่นได้ครับแล้วมันก็แน่นมากอันนี้คือข้อเสียของแม่เหล็กแรงสูงครับถ้ามันติดแล้วยากครับแกะจนแบบนิ้วม่วงเลย <laughs> ยากจริงมันแข็งมากโอ้ตายตายตาย เออเออนั่นแหละครับสำหรับเงินบาทไทยนะครับดูดได้เฉพาะเหรียญบาทเท่านั้นนะจ๊ะ แต่การจะเลือกใช้แม่เหล็กต้องเป็นแม่เหล็กที่แรงสูงหน่อยนะครับมันถึงจะสามารถดูดทะลุโต๊ะดูดทะลุก้อนอิฐได้ครับถ้าเป็นแม่เหล็กธรรมดาทั่วไปนี่ใช้ไม่ได้นะครับแรงดูดไม่พอนะนั่นแหละครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นอย่างที่ผมมาพิสูจน์ให้ดูดีนะครับเพื่อนในคลิปวิดีโอจาก Tiktok นะครับว่าถ้าเราปล่อยเหรียญลงบนก้อนอิฐแล้วมันจะตั้งตรงได้นั้นไม่เป็นความจริงครับเป็น trick หลอกหรือเป็น trick มายากลเรียกอะไรก็ได้ให้มันสวยหรูเรียกไปเลยครับแต่มันทำจริง ๆ ไม่ได้ครับต้องใช้แม่เหล็กช่วยนะจ๊ะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเอาไปเล่นหลอกแกล้งเพื่อนกันได้นะครับแต่ต้องทำให้เนียนหน่อยเนาะของผมมันยังทำผ่านกล้องอย่างเงี้ยบางทีเรากล้องมุมแคบปุ๊บเพื่อนก็จะไม่เห็นแล้วว่าอีกมือนึงของผมอ่ะแอบซ่อนแม่เหล็กข้างใต้ใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดเราไปเล่นข้างนอกอ่ะเราทำอย่างเงี้ยมันก็ดูพิรุธไหมมืออีกข้างจะแบบจะซุดลงไปใต้โต๊ะทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องหาวิธีกันไปนะครับบางทีอาจติดที่หน้าขาตรงนี้อย่างเงี้ยแล้วก็แบบอยู่ใต้โต๊ะหน้าขาก็ชนโต๊ะขึ้นมาประมาณนี้พอได้นะครับมันคือมายากลแหละอยู่ที่วิธีการนำเสนอของเราอะนะครับยังไงก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับรับรองเพื่อนตะลึงกันแน่ครับโอเคครับก็เหมือนเดิมเพื่อนๆอยากให้ผมพิสูจน์อะไรอีกคอมเมนต์มาบอกแท็กมาบอก mention มาบอกส่งวิดีโอมาให้ดูทางไหนก็ได้ทุกช่องทางครับจะเป็น Facebook Fanpage Tiktok หรือว่าทางใต้วิดีโอ YouTube นี้ก็ได้ครับบอกมาเลยครับเดี๋ยวผมมาจับมาพิสูจน์ที่ดูชัดๆแบบนี้รวมไปถึงถ้าเกิดผมรู้วิธีทำของเขาผมก็จะมาทำให้ดูแบบนี้ด้วยครับเรียกได้ว่าพิสูจน์ว่าจริงไหมด้วยแล้วก็ได้สอนทำด้วยว่าเขาทำแบบไหนถึงได้ผลแบบนั้นนะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งข้างๆนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับแม่เหล็กก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยแต่ต้องแรงสูงเลยนะแรงน้อยๆนี่มันไม่ได้นะมันดูดแบบนี้ไม่ได้